พื่อพิสูจน์ตรวจสอบอีกครั้งว่าผลการประเมินจากผู้ทรงคุณวุฒิที่มีผลงานระดับชาติและนานาชาติทั้งหมดกว่า เจ็ดสิบ ท่านที่ได้ประเมินงานวิจัยและผลงานวิชาการประเภทหนังสือเมื่อผู้วิจัยหรือผู้เขียนนำมาพัฒนานิสิตนักศึกษาผู้เรียนทั้งปริญญาตรีปริญญาโทหรือการนำองค์ความรู้ในการเป็นวิทยากรให้คณาจารย์ผู้บริหารในสถาบันต่างๆโดยใช้โมเดล IMTEAC นั้นเป็นอย่างไรสามารถส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียนและผู้เข้าร่วมอบรมหรือไม่อย่างไร เพื่อตอบคำถามนี้ผู้ที่เป็นอันดับหนึ่งในใจและเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศ ท่านเป็นราชบัณฑิตประเภทศึกษาศาสตร์และท่านเชี่ยวชาญอย่างลึกซึ้งด้านการประถมศึกษายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีท่านรองศาสตราจารย์ดร.ทิศนา แขมมณีท่านเมตตามากๆอนุเคราะห์อ่านหนังสือ How to Inspire Students การสอนทักษะชีวิตผู้เรียนจำนวน ห้า เล่มท่านอ่านท่านประเมินแล้วท่านมอบคำนิยมที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้สอนหรือผู้เขียนขออนุญาตอ่านที่ท่านได้มอบให้เมื่อวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่า
คำนิยม เมื่อเห็นหนังสือชุดนี้ที่มีชื่อว่า ครูผู้สร้างแรงบันดาลใจ รู้สึกสะดุดตาที่คำว่า แรงบันดาลใจ คำนี้เป็นคำที่พูดและใช้กันอย่างกว้างขวาง เป็นคำที่ทุกคนยอมรับว่ามีความสำคัญอย่างมาก เนื่องจากแรงบันดาลใจสามารถผลักดันบุคคลให้สามารถเผชิญปัญหาและฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่ต้องการได้ แรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการแต่ผู้สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นได้นั้นกลับมีไม่มาก เนื่องจากไม่รู้วิธีการว่าควรจะทำอย่างไร อีกทั้งมีหนังสือข้อมูลที่ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคำนี้ไม่มากนัก หนังสือของดร.อภิชาแดงจำรูญชุดนี้ช่วยตอบโจทย์ความต้องการของผู้สนใจทั่วไป โดยเฉพาะครูผู้ต้องการก้าวสู่ความเป็นครูคุณภาพในระดับเยี่ยมยอด ดังคำกล่าวที่ว่า ครูปกติทั่วไปได้แค่ บอกเล่า ครูที่ดีทำหน้าที่ อธิบาย ครูที่เหนือกว่าใช้วิธีแสดงให้เห็น ส่วนครูที่ยิ่งใหญ่นั้นสร้างแรงบันดาลใจ หนังสือชุดครูผู้สร้างแรงบันดาลใจชุดนี้ จึงเป็นแหล่งความรู้ที่สำคัญสำหรับครูทุกคน ที่มีบทบาทหน้าที่ในการสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ให้แก่ศิษย์ของตน เป็นหนังสือที่มิได้กล่าวถึงแรงบันดาลใจในเชิงแนวคิดเท่านั้น แต่ได้ขยายความและให้ตัวอย่างที่เห็นเป็นรูปธรรมการกระทำที่ชัดเจน อีกทั้งตัวอย่างที่ให้ล้วนมาจากการปฏิบัติจริงในบริบทที่เป็นไทย รวมทั้งได้ผ่านการทดสอบตามกระบวนการวิจัยมาแล้วว่าได้ผลจริง จึงมีความน่าเชื่อถือและยอมรับได้ จึงนับได้ว่าเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพ และมีความเหมาะสมกับครูไทยและผู้เรียนไทยอย่างแท้จริง จากผลงานที่มีคุณภาพดังกล่าว จึงขอชื่นชมดร.อภิชาแดงจำรูญ ในฐานะครูผู้ให้ความรักความเมตตาแก่ศิษย์ มีความอดทนเพียรพยายามไม่ย่อท้อในการช่วยให้ศิษย์เกิดการเรียนรู้ตามเป้าหมาย ขอชื่นชมดร.อภิชาแดงจำรูญ ในฐานะนักวิชาการผู้มีความใฝ่รู้มีความคิดสร้างสรรค์ และใช้ความสามารถของตนเพื่อประโยชน์แก่สังคม ขอชื่นชมดร.อภิชาแดงจำรูญในฐานะนักวิจัย ที่ให้ความสำคัญกับการเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างละเอียด ทำให้สามารถวิเคราะห์และสังเคราะห์เป็นองค์ความรู้ ที่สร้างความก้าวหน้าทางวิชาการด้านการศึกษา ผู้เขียนในฐานะนักวิชาการคนหนึ่ง ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับผลงานของดร.อภิชา แดงจำรูญ และขอสนับสนุนให้อาจารย์ผลิตผลงานดีๆ ที่เหมาะสมกับบริบทไทยเช่นนี้อีกมากๆ เพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนาการศึกษาของชาติ ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปและขอให้ผลงานของอาจารย์ จงเป็นแรงบันดาลใจให้ครูนักวิชาการและนักวิจัยอีกจำนวนมาก เกิดพลังในการผลิตผลงานที่มีคุณภาพออกสู่สังคม เพื่อประโยชน์ในวงกว้างต่อไป ด้วยความปรารถนาดี ทิศนา แขมมณี ราชบัณฑิตประเภทวิชาศึกษาศาสตร์
ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.ทิศนา แขมมณีราชบัณฑิตประเภทวิชาศึกษาศาสตร์มาณโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ